หมานรกเซอร์ไวรัส เป็นหมาที่เขียวขจีมาก <laughs> เอาละครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยในจีแล้วต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นเลสก็เตรียมพลนะครับ วันนี้ผมได้เซอร์ไวรัสมาแล้ว ซึ่งเป็นตัวเขียวขจีเลย ส่วนตัวลุงๆอยู่นู่นเนาะคือเซอร์ไวรัสเนี่ยมันส่วนตัวผมนะผมเป็นคนที่ชอบมากเลยไอ้พวกหมาไอ้เรื่องตำนานไม่รู้มันมาจากตำนานกรีกหรือเปล่านะผมชอบมากเลยพวกตำนานกรีกแล้วก็เซอร์ไวรัสก็คือหนึ่งในนั้น ซึ่งผมไม่มั่นใจใครรู้ข้อมูลแน่ชัดก็ต้องอ่าพิมพ์บอกไว้ด้วยเด้อ แล้วก็เซอร์เบรัสตัวนี้นะครับทุกคนสามารถสร้างเงินให้ผมได้ห้าหมื่นสี่ต่อวินาที ซึ่งมันจะคูณสี่อีกนะ เพราะว่าผม rebirth ไป แล้วก็นี่ครับทุกคนทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ไม่ใช่เห็นตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนดูอะไรกันเนี่ยนี่มันอยู่นี่ King Lemon คือ damage เก้าพันหนึ่ง ดี พี เอส ก็คือต่อวิ แต่ถ้าผมเก็บขึ้นมาผมด่วน อ่า shovel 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 อ่าผมลอง shovel ขึ้นมา shovel มันจะสามารถหมื่นสามก็โอเคอยู่เอาวางไป แต่ทุกคนเห็นอะไรไหม มัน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 สองสว่างทุกคนมันมันจ้าเหลือเกิน นี่ทุกคน ผมได้ Spirit Boom มาแล้ว ซึ่งผมได้คนที่สิบสองของโลก แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่ผมได้ยินคนพูดกันมาว่าไอ้เลขตรงที่ติดตัวนั้นผมเปิดให้ชัดๆด้วยเลขที่ผมติดตรงนั้นคือมันเป็นอันดับที่สิบสองของเซิร์ฟเวอร์ของ shiny เนาะอันนี้ shiny เนาะ ส่วนตัวอื่นอ่ะผมอ่าตัวนี้ตัว Home Run อ่ะผมได้มาอันดับที่สิบเอ็ดของเซิร์ฟเวอร์ไอ้ของน่าของโลกอะเนาะเพราะว่ามันรวมกับประเทศอื่นด้วย เป็นการ์ด ability ทุกๆทุกๆอ่า ability จะช่วยอ๋อคือตีแรงขึ้น ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับจาก max health เหรอ ก็ถือว่าดีนี่หว่าเดี๋ยวผมลองไปใส่ดูดิค่อยแล้วกัน แล้วก็ที่ผมได้มาอีกก็คือนี่เลย Y Y Y เหรอ V V Y อันนี้ไม่ได้อ่านกันนะ คือเป็นพายุได้มาอันดับที่เจ็ดของโลก การ์ด ability ทุกๆแปดสิบห้า ability จะอัญเชิญ อ่าพายุให้ knock back กลับไปจุดเริ่มต้น ซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเอาไปใช้ combo ได้ผมค่อยว่ากันเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนี่เลย Cactus for Free เหรอ เอ่อ ก็คือมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เพิ่ม damage หนึ่งครั้ง อันนี้ไม่รู้ผมพูดอะไร ใช่ <laughs> ไม่รู้ผมแปลไม่ค่อยเก่ง นั่นแหละ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของ ผมเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง ดูแผนก่อนวะ <laughs> นึกไม่ออก เรื่องของ อ่านึกออกแล้วนึกออกแล้ว ไปไปเราไปเราไปนู้นกันเหรอ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่แข่งนะทุกคน อ่า เรื่องของอีเวนต์ของ Defense Brainrot เนี่ยทุกคน ทุกคนต้องทำใจกับกิจกรรมนี้นิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่ากิจกรรมนี้บั๊กแดกเยอะชิบหายเลย ไม่รู้เป็นอะไร แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมถึงมันเป็น แล้วก็ผมไม่รู้วิธีแก้ด้วย ซึ่งเห็นไหมอ่ะผมลองเข้าไปใส่ อ้าวได้เฉย คือมันจะมีบั๊กเยอะมากทุกคนเกี่ยวกับไอ้อัพไอ้ไอ้กิจกรรมเนี่ยอ่ะ คือไหนปะมันจะไม่สามารถใส่ได้ ซึ่งทุกคนต้องรอเวลาสักครู่หนึ่งถึงทุกคนจะมาใส่ได้ไอ้ตรงนั้นผมก็ไม่รู้มันเกิดจากอีหยัง แล้วก็ตรงนี้ก็คือทุกคนผมแนะนำให้ทำทิ้งไว้ด้วยเพราะผมไม่รู้อัปเดตหน้าเนี่ยมันจะหาไอ้แพ็คนี่ยังไง มาลองดูผสมกันหน่อยเรามีอะไรผสมบ้าง เอาเป็นไอ้นี่แล้วกันเนาะ ฟึบผสมไป ผสม ฟิง ได้เป็นขั้นสองโอเคปะผ่านนอกเรื่อง แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนผมได้ทำการ ฟิวไว้รอทุกคนแล้ว ก็คือเรื่องของการ fuse machine มันเห็นผมได้สายรายงานมานะว่า อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมก็ยังไม่แน่นอน เราจะไปพิสูจน์พร้อมกัน คือผมได้สายรายงานมาว่าตรงเนี้ยถ้าเราเอาในส่วนของ brainrot ที่ติดสถานะกับต้นไม้มารวมกันน่ะ เราจะทำให้ตัวที่เราฟิวออกมามาติดสถานะ ซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าตัวที่ติดสถานะเนี่ย มันจะเป็นตัวของไอดีลอสทาเลเล่ทาราล่าไม่ดิ มันจะนับของใครระหว่าง plant กับ brainrot พวกนี้ดีกว่า มันจะนับของใครนี่ผมไม่รู้จริงๆเนาะ ไป เราไปดูเราไปได้สิสิเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไปกันเลย let's go เอาละครับทุกคน มันได้ทำการผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเปิดพร้อมกันในสามไม่ต้องเปิดหรอกสามสองหนึ่ง นี่ทุกคนเขียวขจีมาเลย เราจะไปดูเงินพร้อมกันดีกว่า โดยการที่ผมจะกดทำการ equip base brainrot แล้วมันจะโผล่ไหม มาดูกันสามสองหนึ่งทุกคน มันให้เงินผมสองแสนสองหมื่นห้าพัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์ไปเร็ว เกมมาหนึ่ง มาหนึ่งมาหนึ่งแป๊บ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  เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยแป๊บนึงไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยมันให้เยอะจัดเลยทุกคน แป๊บนึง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  no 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 แล้วเป็นระดับโกรมีระดับโกรอยู่นี่ เฮ้ยมันโหด้วนอุ้ยเวอร์เป็นนึงตกใจนะอันนี้ตกใจมากด้วนดูดิ เฮ้ยวันนึงผมจำได้ผมมีไข่ secret อยู่นี่นะ ไข่ secret ไข่ secret อ่ามันเวอร์เกินไปทุกคนสองแสนอะ โหดูตังขึ้นอย่างไวอะ เอ่อไหนวะไม่ใช่ ruby secret ขอละให้ได้โรสให้ได้ทาเล่ทาร่า ขอละโรสมาปกติโรสมาบ่อยมากเวลาผมเปิด secret อะ นั่นแหละโอ้โหแรม ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ตกใจหมด ตัวนี้โอเคแล้วก็ secret มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีระดับโกร rainbow secret เนี่ย ขอให้ได้ทาเล่เถอะปกติสุ่มได้ทาเล่ตัวนี้ต้องได้ ทำไม <laughs> ทำไมเอาวัวมาเอาทาเล่ดิปกติผมสุ่มได้ทาเล่บ่อยมากเลย อ่ะคือสุ่มสิบครั้งได้สักแปดอ่ะ เออนี่ไงพูดปุ๊บดีมากขอบคุณ อ่ามีอีกไหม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 มีอีกคนไหมเธอไม่ใช่ โอ้โหมีสองอันพอแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนเราตอนนี้เราได้อ่าทาราเล่มาเป็น rainbow กับตัวของ ruby เนาะเราจะเอาไปผสมกันเลยดีกว่าโอ้ยกระตุก เราจะเอาไว้เดินไปเข้า ผมจะทำการผสมไปอีกสองตัวนี้นะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้อ่ามันผมขอคัดสรรโรสกันมาดูดีกว่าว่าเราจะได้ตัวเงินเท่าไหร่ อ่ามันหนึ่งไม่ใช่โรสดิมันเขียนในนี่ Mister Carrot อ่าหนึ่งจุดสาม ผสมกับ rainbow มาดูกันว่ามันจะติดมันติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม โอเคต้องรออีกประมาณหกนาทีใช่ไหมครับเพื่อนโอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกภายในหกนาทีเจ็ดนาทีนี้นะครับไปเจอกันใหม่ครับ เฮ้ยไม่ใช่ปิดคลิปดิเอาละครับเพื่อนตอนนี้ก็ได้ทำการฟิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติด rainbow ครับทุกคนโอ้โหตอนนี้ได้หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นแค่สถานะก็พอหรือ เป็นแค่อ่าตัวเลือดตัวมันต้องดีด้วยอันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ห้าพันเนาะถ้าตัวนี้อ่า มันไม่ใช่ตัวสถานะสถานะทุยสถานะเดียวกันเดี๋ยวคราวหน้าผมมาทำให้ใหม่เนาะมาเราจะลองเอา Mister Carrot อ่านี่ไปนี่ก็คือตัวที่ดีที่สุดแล้วมั้ง <laughs> โอเคไปเอาไม่ใช่ตัวนี้ อ่าตัวนี้ใส่ลงไปครับทุกคน แล้วก็ฟิวส์ไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระดับ ruby อ่ะมันจะ มันจะมันจะอะไรมันจะดีแค่ไหนหรือว่ามันจะต่างแค่ไหนหรือว่ามันจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า let's go เอาครับทุกคนตอนนี้เรียบร้อยแล้วมาเรามาดูดีกว่าว่าตัว ruby ของเราจะติดตรงในนี้ไหมภายในสาม สอง หนึ่ง let's go โอ้นี่เรียงกันเลยนีออนอันดับหนึ่งรองลงมาคือรถแครอท rainbow ทำเงินได้หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ส่วน ruby หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันตอนนี้ผม <coughs> สามารถทำเงินได้ สามแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสองวิเฮ้ยสองล้านต่อวินาทีนะครับเพื่อนก็ถือว่าการที่อัปเดตในส่วนของไอ้เครื่องฟิวที่สามารถฟิวให้ติดสถานะได้ คือมันน่าจะทำให้คนที่รู้แรกๆอ่ะได้เปรียบมากนะครับเพื่อนแล้วก็สงสัยอีกนึงครับเพื่อนทำไมบ้านคนนี้เป็นสีทองวะเอ้ย โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โห รู้แล้วทำไมบ้านสีทอง โอ้ยกระตุก ทำไมมันใหญ่จังอ่ะ เฮ้ย วันนึงขอดู ดี พี เอส หน่อยได้ไหมมันดูได้ปะ ดี พี เอส ดูไม่ได้ด้วย โอ้โห อันนี้อะไรอะ Tomato โทเรลคือตัวอะไรอะอ๋อน่าเป็นตัวของกิจกรรมที่แล้วแน่เลย ถ้าเดานะ โหทำไมบ้านนี้ปีศาจจังนะ โอ้โหอะไรวะน่ะโอ้โหโคตรใหญ่ทุกคนทำไมมันใหญ่ยังอะ โอ้โหทุกคนทำไมบ้านเราเป็นกระจอกไปเลย โอเคครับทุกคนก็เป็นไงบ้างกับคลิปนี้ผมก็ถือว่าพามาดูอะไรเล็กน้อยเนาะโอเคครับทุกคนก็ <coughs> สามตัวนี้ก็ถือว่าใครรู้ก่อนก็ถือว่า ได้เปรียบเนาะโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในถามว่าเจอกันใหม่ผมบ๊ายบายครับผมเซียวครับ